ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะคะใน วิชาการงานอาชีพนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะคะ วันนี้นะคะเราจะพบเจอกันในเรื่องการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ที่บ้านเราเคยทำความสะอาดอะไรได้บ้างแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างที่บ้านนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันนะคะ เตรียมตัวก่อนเรียน นะคะเตรียมตัวก่อนเรียนก็จะเหมือนในทุกๆวิชาแล้วก็ในทุกๆครั้งนะคะที่เราพบเจอกันหนังสือวิชาการงาน นะคะแล้วก็สมุด นะวันนี้เป็นการทำงานลงสมุดครั้งที่3นะคะไม่ทราบว่า2ครั้งที่แล้วทำเสร็จหมดแล้วเนาะทำเสร็จนะคะ งานไม่เยอะนะคะแต่ต้องทำเนาะวันละ3ข้อวันละ5ข้อนะคะ ตัวชี้วัด นะคะที่เกี่ยวกับวิชาการงานก็จะเป็นเรื่องกระบวนการทำงานนะคะกระบวนการทำงาน การทำงานอย่างมีขั้นตอนนะคะ อันนี้เรามาดูในหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะ ความหมายตรงนี้ก็คือ การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านนะคะเมื่อคราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่องการดูแลสมบัติภายในบ้านพวกเครื่องเรือนนะคะประเภทต่างๆใช่ไหมคราวนี้นอกจากพวกเครื่องเรือนประเภทเครื่องไม้เครื่องโลหะเครื่องหนังเครื่องอะไรนะคะก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่อยู่ภายในบ้านของเรานะถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีมีการดูแลรักษามีการทำความสะอาดนะคะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆก็จะอยู่กับเราได้นานนะคะเป็นการยืดอายุการใช้งานของเขาด้วยแล้วก็ถ้าเรามีการบำรุงรักษาอยู่บ่อยๆก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะในการที่เราจะซื้อเครื่องใช้อันใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็ เป็นวิธีที่เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะแล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเรือนต่างๆด้วยนะคะ สำรวจ เดี๋ยวคุณครูให้เวลา สำรวจสัก1นาทีเดี๋ยวหนูพอดไว้สำรวจอะไรคะครูเดี๋ยวหนูพอดไว้นะหลังจากที่อ่านประโยคคำสั่งก่อนนะ ให้นักเรียนสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเรา ว่ามีอะไรบ้าง แล้วเขียนลงสมุดเลยลูก หนูพอดตรงนี้ไว้เลยนะครูให้เวลาหยุดตรงนี้หนูกดหยุดไว้เลยลูกกดหยุดติ้งไว้ให้เวลาสัก1นาทีนะคะครูจะไม่ใช้เวลา1นาทีตรงนี้นะ หนูกดหยุดเองนะลูก ทีนี้หลังจากที่พวกเราเขียนนะคะเขียนสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อสักครู่นี้แล้วใช่ไหมนะว่ามีอะไรบ้างบางคนก็บอกว่าครูครับบ้านผมมีตู้เย็น2 ลังเลยครับครูครับบ้านผมมีเตารีด2 เครื่องเลยครับบ้านผมมีนู่นนี่นั่นเขียนไปลูกเขียนไปมีไมโครเวฟมีเครื่องซักผ้ามีตู้เย็นมีทีวีมีสมาร์ททีวีมีเครื่องคอมพิวเตอร์มีอะไรเขียนไปให้หมดเลยลูก เขี <coughs> ยนไปนะคะ เยอะแยะเลยเต็มบ้านเลยแต่คนบอกว่าครูครับบ้านผมมีไม่กี่เครื่องมี 2-3 เครื่องเองก็ไม่เป็นไรนะคะเอาตามแต่ละบ้านนะลูกนะบางคนมีหลายเครื่องก็เขียนนะคะเขียนมาให้หมดคุณครูอยากให้พวกเราลองสำรวจดูเนาะคราวนี้เราจะมาดูกันซิว่า หลังจากที่เราสำรวจแล้วเนี่ย เรามาดูว่าวิธีการทำความสะอาดวิธีที่เราจะดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นมีอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปจากการเรียนการสอนในห้อง DLTV นะคะของเป็นระบบการเรียนการสอนอีกแบบหนึ่งนะคะที่คุณครูเคยแนะนำพวกเราเนาะว่าใครที่สนใจจะเข้าไปเรียนระบบ DLTV ระบบการเรียนทางไกลนะคะวันนี้ครูก็ลองนำมาให้ดูนะคะเป็นคลิปการสอนนะ เป็นคลิปการสอนนะคะ ของ DLTV นะ วิชาการงานนะคะ เป็น DLTV ในระดับชั้นป.6 นะลูกในเรื่องการดูแลรักษาทำความสะอาดนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 40 กว่านาทีนะคะแต่ครั้นี้คุณครู ดูว่า นานไปนะคุณครูก็เลยเลือกบางส่วนนะคะบางส่วนที่จะให้พวกเราได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเนาะครูจะให้ไปดู ตรงช่วงเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยนะคะทีนี้ก็มาดูนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเรามีอะไรบ้างเนาะก็จะมีประมาณนี้นะคะ โทรทัศน์ตู้เย็นพัดลมเมื่อสักครู่นี้พวกเราสำรวจไปเนาะ มีอะไรอีกมีเครื่องเสียง มีเตาไมโครเวฟ นะคะมีอะไรอีก มีกระติกน้ำร้อน นะมีเตารีดครับคุณครูเขียนไปนะคะแต่ที่เราสำรวจไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ คราวนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีทำความสะอาด นะเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะ มาดูโทรทัศน์ก่อน โทรทัศน์เขาก็บอกว่าการดูแลรักษาก็คือ ควรจะตั้งห่างผนังอย่างน้อย 10 เซนติเมตรนะคะ ไม่ควรปรับภาพจอภาพให้สว่างมากเกินไป เมื่อเลิกใช้งานแล้วควรถอดปลั๊กทุกครั้ง นะคะ การทำความสะอาดทำยังไงบ้างอาจจะถ้ามีขี้ฝุ่นก็อาจจะใช้ ไม้ปัดขนไก่เนาะปัดก่อนนะคะแล้วก็ทำความสะอาดโดยการใช้ ผ้าชุบน้ำอุ่นบีบหมาดแล้วก็เช็ด ความสะอาดนะคะอันนี้ต้องถอดปลั๊กก่อนนะลูกถ้าหนูไม่ถอดปลั๊กเนี่ยอันตรายเลยนะเดี๋ยวถอดปลั๊กนะคะการทำความ สะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสำคัญสุดก็คือต้องถอดปลั๊กนะคะก่อนที่จะทำความสะอาดมันนะ ดูซิต่อไปมีอะไรบ้าง ตู้เย็น การดูแลรักษาตู้เย็นก็คือไม่ควรเปิดปิดบ่อยบางคนเปิดปิดทั้งวันเปิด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 เปิดเปิดนะคะบางคนปิดไม่สนิท นะคะความเย็นมันก็จะออกมาใช่ไหมนี่ก็ทำให้เปลืองไฟแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เปิดปิดตู้เย็นก็จำเป็นนะลูกเนาะ ปิดให้สนิทนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือไม่ควรใส่ของในตู้เย็นจนแน่นเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้ระบบการทำความเย็นหมุนเวียนไม่สะดวกนะคะเปลืองไฟนะคะแล้วก็อายุการใช้งานของตู้เย็นก็จะน้อยลงนะคะ มันละลายน้ำแข็งในช่องฟรีซเคยเห็นไหมในช่องฟรีซแบบเป็นน้ำแข็งนะคะมันจะมีก้อนน้ำแข็งเกาะเยอะๆใช่ไหมก็หมั่นกดปุ่มน้ำแข็งนิดนึงเพราะบางทีบางบ้านเนี่ยโอ้โหก้อนน้ำแข็งหนักมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ตู้เย็นมันทำงานหนักเกินไปนะคะก็จะต้องหมั่นกดปุ่มละลายน้ำแข็งนิดนึงนะคะ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็นให้เหมาะสมตามคู่มือ อันนี้สำคัญเวลาเราซื้อตู้เย็นใหม่เคยสังเกตไหมเวลาเราซื้อตู้เย็นใหม่อ่ะมันจะมีคู่มือใช่ไหมคะนะอ่านคู่มือนี่นะจะตั้งปรับระดับความเย็นเท่าไหร่ จะตั้งแบบไหนควรจะอะไรยังไงแบบไหนมันจะมีบอกได้ในคู่มือนะที่ทำความสะอาดก็คือใช้ผ้าชุบน้ำบิดเช็ด ภายนอกตู้เย็นนะคะแล้วก็ถ้าภายในตู้เย็นมันเปื้อนก็ใช้ผ้าชุบน้ำยา ความสะอาดมาที่นึงก็เช็ด ก็อาจจะมีคราบ อะไรนะผลไม้ที่มันเน่าที่มันเลอะที่มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือน้ำหวานที่มันหกอะไรเงี้ยนะคะก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ พัดลม ไปอย่างเร็วเลยเนาะ พัดลมถอดปลั๊กก่อนนะลูกก่อนทำความสะอาดนะถอดปลั๊กก่อนนะคะทำความสะอาดของมันทำยังไงบ้างถอดใบพัดหมุนหมุนหมุนถอดตะแกรงถอดอะไรมันแล้วก็เอาไปล้างแต่ตัวตรงช่วงที่เป็นมอเตอร์นะตรงที่เป็นช่วงหมุนหมุนนะอันนี้ถูกน้ำไม่ได้เพราะฉะนั้นในการเช็ดการอะไรของมันก็ควรจะ ผ้าให้หมาดนะบิดน้ำให้หมาดแล้วก็ค่อยเช็ดนะลูกนะส่วนตะแกรงครอบกับใบพัดนี่ล้างได้เลยนะคะล้างได้เลยนะการดูแลรักษาก็คืออย่าเสียบปลั๊กทิ้งไว้นานนะคะอันไหนเลิกใช้แล้วก็ถอดปลั๊ก แล้วก็ควรจะห่างผนังนิดนึงแบบห่างจากผ้านิดนึงเพราะว่าพัดลมเดี๋ยวมันจะดูดด้านหลังนะคะห่างจากผนังนิดนึงเพื่อให้มันระบายความร้อนนะคะตรงช่วงที่เป็นมอเตอร์เนาะ มีอะไรอีก เครื่องเสียงเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นหน้าตาเครื่องเสียงแบบนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะคะแต่ว่าบ้านใครยังมีอยู่ก็ไม่เป็นไรนะลูกก็คือ การดูแลรักษาก็คือถ้ามันเสียนะคะประเภทว่าแผ่นไปติดหรืออะไรที่จริงๆก็คือเขาไม่ให้เอา ของมาตรงตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้มันยิ่งเสียไปใหญ่เนาะ จะไปให้ช่างนะคะดูแลนะคะการทำความสะอาดก็คือถ้ามันเป็นขี้ฝุ่น ก็ใช้มาตรการทำความสะอาด นะคะประมาณนี้เนาะ เสียง ไมโครเวฟจะไม่เอ่ยนะบางบ้านมีนะคะใช้ในการอุ่นอาหารใช่ไหม ในการอุ่นอาหารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิในการอุ่นอาหารการทำอาหาร บางอย่างต้องศึกษาคู่มือนิดนึงและก็อุปกรณ์ถ้วยชามกะละมังเนาะที่จะเอาใส่ในไมโครเวฟเนี่ย มันก็จะมีบอกนะว่าแบบไหนเอาใส่ไมโครเวฟได้อันไหน ไม่เหมาะสำหรับในเอาใส่ในเตาไมโครเวฟเพราะฉะนั้นก็ศึกษาคู่มือนะคะเพราะฉะนั้นคู่มือเนี่ยสำคัญลูกมันจะเป็นตัวบอกเราแนะนำเราว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรนะคะ การทำความสะอาดก็คือใช้ผ้า น้ำผสมน้ำยาล้างจานบีบนิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้น้ำมันหยดเนาะเช็ดอะไรต่างๆภายในเตาไมโครเวฟเพราะมันอาจจะมีเศษอาหารที่มันกระเด็นเนาะกระเด็นเวลา มันร้อน ใช่ไหมมันร้อนใช่ไหม กระเด็นอยู่ข้างเตาไมโครเวฟใช่ไหมคะใช้ น้ำยาล้างจานเช็ดซะ อีกอันนึงกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าอันนี้มีทุกบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ชงกาแฟเนาะ การดูแลรักษาก็คือใช้เสร็จแล้วถอดปลั๊กเลยลูกอย่าใส่ปลั๊กทิ้งไว้บางคนบอกว่าเสียบไว้ทั้งวันเลยครูไม่เป็นไรมันตัดไฟเองจริงอยู่มันตัดไฟเองนะคะแต่คุณครูมองว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ คือไม่ได้ใช้ทั้งวันนะเนาะถอดปลั๊กนะคะช่วงที่เราเสียบน้ำตอนเช้ากินกาแฟทานกาแฟเสร็จแล้ว ถอดปลั๊กเลยนะคะแล้วก็ไม่ควรวางกระติกน้ำร้อนในบริเวณที่ทำงานนะคะเพราะอาจจะเป็นเสี่ยงในการที่ทำให้เกิดไฟช็อตได้เนาะ การทำความสะอาดก็คือถ้าภายนอกกระติกจะใช้น้ำยาล้างจานคุณก็ไปเช็ด ภายในถ้าน้ำที่มันมีตะกอนมีอะไรอยู่ใช่ไหมลูก ออกล้างตะกอนเสร็จนะคะแล้วค่อยเอาน้ำใหม่ใส่นะคะ ก็เป็นการดูแลรักษากระติกน้ำร้อนไฟฟ้าค่ะ อะไรอีกไหมเตารีด นี่ทุกบ้านน่าจะต้องมีเนาะ เตารีดก็คือ มันต้องถอดปลั๊กทุกครั้ง หลังจากที่เราใช้แล้วนะคะอันนี้ในกรณีที่ มันมีรอยไหม้ ถ้ามีรอยไหม้อยู่กับเตารีดนะคะบางบ้านมันไม่ได้เป็นสีช้ำๆดำๆใช่ไหม ก็ให้เขาบอกว่าในถ้าเกิดเราก็คือเอาใบตอง ที่เพื่อให้ไอ้ตรงรอยไหม้มันออกนะคะ สำหรับ การเรียนนะคะ จาก DLTV นะลูกอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะของ DLTV ที่ ให้คุณครูได้นำมาสอนนักเรียนนะคะคุณครูก็นำสื่อตัวนี้มาให้พวกเราได้ดูนะคะ จริงๆที่ DLTV เนี่ยเป็นการศึกษาที่สามารถเข้าไปดูได้เอง คุณครูส่งตารางสอนเนาะตารางที่เขาถ่ายทอด DLTV เนี่ยให้ไปแล้วในห้องแต่ละห้อง ใครที่สนใจนะคะลูกมีทุกวิชาลูกสามารถเข้าไปดูได้นะคะ แต่ว่าวิชาหนึ่งจะค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ อย่างการงานคลิปเมื่อสักครู่เนี้ยก็ประมาณ 40 กว่านาที แต่คุณครูก็ตัดย่อมา เอาแค่ช่วงที่ เขาให้ดูเรื่องการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ คราวนี้เราไปดูภาระงานของเรา ไว้เนาะไปเนาะไปดูภาระงานของเรานะคะ ถามว่าครูคะไอ้ที่ครูนำให้ดูตะกี้เนี่ยในหนังสือเรียนมีไหมนะคนบอกว่าครูคะที่ครูส่งให้ดูตะกี้ในหนังสือเรียนมีไหม มีหนังสือแบบเรียนนะคะ หนังสือเรียนมีนะลูกหนังสือเรียนเล่มนี้มีอยู่นะคะ ใครที่เปิดไปดูนะคะ เรื่องเครื่องการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีหมดทุกข้อเลยลูกแต่คุณครูก็นำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างนะคะ เพื่อให้เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ในหลายๆหลายๆจุดนะคะ <coughs> ภารกิจของเรามีอะไรบ้างวันนี้ ให้นักเรียนเปิดไปหน้า 22 <coughs> เปิดหนังสือเลยลูก หน้า 22 นะคะ วันนี้คุณครูมอบหมายงานหน้า 22 คือหน้านี้ ตรงนี้ลูกตรงนี้นะคะ คำถามพัฒนากระบวนการคิด คำถามพัฒนากระบวนการคิด ในหนังสือวิชาการงานหน้า 22 วันนี้ให้ทำ5ข้อนี้ลงในสมุดนะคะ มันจะเป็นการสรุปงานตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือการ เรื่องการทำความสะอาดเครื่องเรือนประเภทต่างๆนะคะ แล้วก็มาถึงการทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ด้วยมีแค่ 5 ข้อนะคะ เขียนโจทย์แล้วก็ตอบออกมาตอบได้เลย แค่นี้เองนะคะ แค่ 5 ข้อนะคะ ภารกิจงานของเราวันนี้นะ <coughs> ทำงานให้เสร็จ ดูคลิปจบปุ๊บ ทำงานเลยลูกแค่ 5 ข้อนะคะคำตอบไม่ยาก ใครที่ดูคลิปที่แล้วจบแล้ว แล้วก็ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะหนูสามารถตอบ 5 ข้อนี้ได้ ใครยังไม่มั่นใจตัวเองว่าครูคะหนูจะตอบได้ไหมเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้นะลูกนะหนังสือเล่มนี้ เปิดอ่านไปเลย บทที่ 1ของเราเนี่ยนะคะ ตอบได้แน่นอนไม่ยากเลยลูกไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ทำกันแค่ 5 ข้อ พบกันใหม่คลิปถัดไป นะคะ สวัสดีค่ะ